เดี๋ยววันนี้มาดู 1 วันของไอตานะคะว่า to do list นี้ที่ตาเขียนไว้เนี่ยจะเช็ค cross ครบหมดทุกอันหรือเปล่า จะได้กินมื้อเย็นกับแฟนค่ะ เย้
I ทำงาน10 นาที แล้วก็พวกเราเล่นเกมไหม
โอเค 10 นาที sharp.
10 นาที sharp เหรอ
But I'm 15 คะแนนแล้วอ่ะ
Yeah. So I have another turn to make it 15 or higher.
1วันเนี่ยมี 24 ชั่วโมงนะคะ แล้ววันหนึ่งของไอตาทำอะไรเยอะมาก เป็นคนที่แบบต้องทำโน่นนี่นั่นทั้งงานทั้งเรื่องส่วนตัวเยอะมาก วันนี้เนี่ยเลยอยากจะมาแชร์ trick การบริหารเวลาใน 1 วันของไอตา ว่าวันหนึ่งไอตาทำอะไรบ้าง มีวิธีบริหารอย่างไร จัดความสำคัญอย่างไรนะคะ ดิฉันเนี่ยใส่หมวกหลายหมวกมีหลาย role ในชีวิต ซึ่ง trick ของไอตาเนี่ยจริงๆมันง่ายมาก เป็นอะไรที่ทุกคนรู้แต่บางทีอาจจะลืมไปก็คือการทำ to do list ดิฉันจะทำในมือถือนะคะ แล้วก็ใช้แอป Reminder ที่มันมีมาจากในมือถือนั่นแหละ ไม่ได้ไปซื้อแอปอะไรเปลืองเงินใหญ่โต ทุกคนสามารถทำตามได้ หรือถ้าใครไม่ได้อยากใช้ Reminder ก็เขียนใส่โน้ตก็ได้ list เป็นข้อๆไว้ อย่างตื่นเช้ามาเนี่ยแต่ตื่นมายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะน้ำยังไม่ได้อาบ แต่ก็จะมานั่งคิดก่อนว่าวันนี้จะทำอะไรบ้าง แล้วก็มานั่งเขียนโดยเรียงลำดับความสำคัญ เอาอันที่สำคัญต้องทำอยู่บนสุดนะคะ เวลาที่เราจะทำงานอะไรนะให้เราทำไล่จากข้างบนลงมานะคะ ถ้าไอตัวล่างสุดที่มันไม่ได้สำคัญมาก มันอาจจะไม่ได้เสร็จวันนี้ก็ไม่เป็นไร เราก็จะเลื่อนไปไว้ทำวันถัดมา แต่ว่าไอตัวที่มันสำคัญอยู่บนสุดเนี่ยมันต้องเสร็จในวันนี้ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเราควรจะใส่เวลาในการทำงาน task นั้นๆด้วยนะ เพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดเราทำงานแล้วเผลอไปทะเลถลายดู feed นู่นไถอะไรไปเรื่อยเปื่อยเนี่ย มันจะทำให้มันยากมากที่เราจะกู้ตัวเองกลับมา เพื่อที่จะกลับมาโฟกัสกับงานได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้พยายามโฟกัสกับงานกับเวลาที่เราตั้งไว้ เดี๋ยววันนี้มาดู 1 วันของไอตานะคะว่า to do list นี้ที่ตาเขียนไว้เนี่ยจะเช็ค cross ครบหมดทุกอันหรือเปล่า ไปเริ่มอย่างแรกของวันก่อนเลยค่ะ
ตอนเช้าตื่นแล้วนะ ถ้าอย่างวันนี้มีไปออกกำลังกาย แต่จะตื่นมาใส่ชุดออกกำลังกายก่อนเลย เป็นการบังคับตัวเองค่ะ โอ้โห เปลี่ยนเสื้อผ้าขนาดนี้แล้วมันก็ต้องไปจิมแล้วเนาะ ส่วนข้าวเช้าเนี่ยก็จะทานง่ายๆ อะไรก็ได้ที่เหลือในตู้เอาอุ่นมาทานเล็กๆน้อยๆ รองท้องให้มีแฮง อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวช่วงเวลาตอนนี้เนี่ยตาเนี่ยก็จะมีงานมีธุระต้องเคลียร์นิดนึงนะคะ วันนี้ก็จะมีสรุปสต็อกของ EYETA Beauty และ EYETA Bra เนาะเช็ค ad โฆษณา เพราะว่าเรามีการยิง ad ด้วยว่าตัวไหนแบบมันดีมันเลิศมันจะอัดงบเพิ่ม หรือว่าตัวไหนมันตุกก็จะได้ไม่กินเงินเราไปเยอะนะคะ แล้วก็มีการ plan โปรโมชั่นใหม่ของเดือนนี้ด้วยนะจ๊ะ มีการคุยกับทีมว่าแบบโปรโมชั่นใหม่เราจะเป็นอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่จะเป็นการแบบว่าดึงดูดลูกค้าด้วยตอบแทนลูกค้าด้วยให้ส่วนลดกับลูกค้าในแบบวันพิเศษต่างๆเนาะเดี๋ยวขออนุญาตทำงานแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเที่ยงเราไปกินข้าวกันค่ะ
ไอตาจะกินข้าวเที่ยงประมาณเที่ยงตรงนะคะ ก็จะกินข้าวครบทุกมื้อ <laughs> จะไม่ skip จะไม่อะไรเลย เพราะว่ามันสำคัญมาก ถ้าเราไม่กินข้าวเราจะไม่มีแรงทำงานค่ะ ไป ตอนนี้เที่ยงแล้วเราไปกินข้าวกัน ที่บ้านเนี่ย พี่แม่บ้านเขาก็จะทำกับข้าวทุกมื้อเที่ยง แล้วก็จะทำเยอะหน่อย เผื่อที่จะเหลือไว้กินตอนเย็นด้วยนั่นเอง ก็ดีเหมือนกัน ก็ค่อนข้างประหยัดเวลาตัวไอตา เราจะได้แบบให้เวลาในการทำงานแล้วก็กับตัวเองได้แบบเต็มที่ ไหนดูซิวันนี้มีอะไรบ้าง ไข่ดาว ไก่ทอด แล้วก็ผัดผักนะคะ ส่วนมากจะเป็นเมนูง่ายๆอะไรอย่างนี้แหละ คือพวกไอตากินง่ายมาก ขอแค่มีอาหารคือ happy ละจบ
You remember.
โหทุกคน ฟ้ามืดฝนตกหนักมาก เดี๋ยวเราจะต้องออกไปข้างนอก เพราะว่ามี to do list อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่ต้องออกไปทำข้างนอก คือไม่เป็นไร เราจะมาหยุดค้างเติ่งอย่างนี้ไม่ได้ เดี๋ยวขอขึ้นหน้า ขอเปลี่ยนชุด แล้วเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นชุดนี้นะคะ ชุดนี้ที่จะใส่วันนี้นะจ๊ะ อุ๊ย วันนี้ที่ฉันใส่สีชมพูทั้งวันเลย ก็ชอบสีชมพูอะค่ะ ชาติก่อนเกิดเป็นบาร์บี้
อีกหนึ่ง to do list ที่สำคัญของวันนี้คือการดูแลความงามค่ะเนี่ยคนมันจะแต่งงานมันก็ต้องสวยนิดนึงเปล่าแม่อยากหน้ายกหน้าตึงไม่หย่อนคล้อย เอาให้แบบคนไม่รู้เลยว่า 30 บวกนะคะ วันนี้ดิฉันมาที่รัตตินัน Medical Center ให้คุณหมอแต้มดูแลให้นิดนึงคุณหมอเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องการดีไซน์ใบหน้าเวอร์หน้าสวยๆแล้วหล่อของคนดังก็ผ่านคุณหมอมาเยอะนะคะ คุณหมอแนะนำเครื่อง M Face เลยบอกเลยว่าจึ้งยกหมดไม่สนลูกใคร ลงลึกถึงชั้น SMAS และชั้นกล้ามเนื้อเลย เครื่องอื่นใช้ 1 พลังงานเครื่องนี้ได้ถึง 2 ค่ะ High Face กับ Zinc RF เลย ทดแทนฟิลเลอร์โบท็อกได้เลย ส่วนใครที่จิ้มโบจิ้มฟิลเลอร์มาแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันไม่ทำร้ายกันอีกด้วย ที่เห็นเครื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่แปะแล้วนวดขยุ้มเท่านั้น เป็นเทคโนโลยี High Face นะคะ แผ่นแปะเนี่ยจะมีเม็ด dot ที่ปล่อยพลังงานลงไปชั้นผิว ไปยันกล้ามเนื้อแต่ละมัดเลยนะทุกคน เราจะรู้สึกอุ่นๆ ความอุ่นเนี่ยไม่เกิน 42 องศาบนใบหน้านะคะทำให้เซลล์กล้ามเนื้อที่เสื่อมสภาพเนี่ยกลับมาฟูเติมเต็มอีกครั้ง และอิลาสตินผิวก็ดีขึ้นอีกด้วย Emface เนี่ยนะคะเขาก็จะแปะที่ 3 จุดก็คือหน้าผากแก้มซ้ายแล้วก็แก้มขวา ต้องให้คุณหมอผู้เชี่ยวชาญแปะเท่านั้นนะคะ เพื่อให้โดนกล้ามเนื้อให้พลังงานลงไปได้แบบถูกจุดแบบจึ้งแบบแม่นยำ จะบอกว่าไม่เจ็บเลยเหมาะกับคนกลัวเจ็บนะคะ เหมาะกับคนไม่มีเวลาอย่างดิฉัน เพราะว่าดิฉันเป็นคนที่ทำอะไรเยอะมากวันๆทั้งหน้าเนี่ยใช้เวลาทำแค่ 20 นาที feel แบบว่าพักเที่ยงแอบแวะมาทำก็ยังได้อะแก คุณหมอแอบกระซิบนิดนึงที่เนี่ยมีเทคนิคไม่เหมือนใคร Dual Lifting นะคะ นอกจากจะหน้ายกแล้ว เขายังช่วยกระตุ้นอิลาสตินและคอลลาเจนผิวให้ผิวดูฟูดูเด็กอีกด้วยปังคูณ 2 ต้องทำกับที่นี่นะ โอเค ทำสวยหน้ายกกระชับเช็คค่ะ กลับบ้านกัน
ตอนนี้ก็กลับมาบ้านแล้วค่ะดีใจมากคือวันนี้เสร็จธุระข้างนอกนะคะ โดยที่กลับมาถึงบ้านเนี่ยไม่เย็นมากไม่ค่ำมาก ตอนนี้ยังไม่ถึง6โมงเลยก็เลยจะได้กินมื้อเย็นกับแฟนค่ะ เย้เพราะว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ตาต้องทำเลยก็คือให้เวลากับแฟนในตาเนี่ยเคยตีกันกับแฟนด้วยนะ คือไม่ใช่ว่าเราตีกับเขานะเขาตีกับเราว่าเราทำงานเยอะ แล้วบางทีเราไม่มีเวลาให้เขาเว้ยเหมือนแบบคืองานของเรามันเป็นความชอบของเราด้วย hobby ของเราก็คืองานของเราบางทีทำงานกลับมาจากออฟฟิศเสร็จแล้วก็ยังแบบทำทำทำอยู่ที่บ้านเอานู่นเอานี่มาเขียนมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขารู้สึกว่าเราไม่มีเวลาให้เขาเลย <laughs> บางคู่อาจจะมีแบบว่าผู้ชายทำงานแบบเยอะมากผู้หญิงแบบอยากได้เวลาดิฉันนี่คือดิฉันทำงานเยอะจนแฟนบอกว่าเราไม่มีเวลาให้กันเลยนะคะ ทุกๆวันแต่ก็เลยพยายามจะมีเวลาให้กับแฟนอย่างวันนี้โชคดีคือเราเสร็จธุระข้างนอกเสร็จเร็วก็จะได้ทานข้าวมื้อเย็นด้วยกันนะคะ แล้วก็ช่วงค่ำก็จะเป็นเวลาที่อาจจะดูทีวีกับแฟนหรือว่านั่งคุยกันหรือว่าเล่นบอร์ดเกมด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าวันไหนมีอะไรต้องทำเยอะมากหน่อยกลับบ้านมาอาจจะค่ำ2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็จะต้องแบบ shutdown เรื่องการทำงาน ปิดคอมอาบน้ำแล้วก็ให้เวลากับเขาอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงก่อนนอนก็ยิ่งดีค่ะ แต่ว่าอันนี้โชคดีเรากลับมาเร็วนิดนึง อีกประมาณ6 โมงกว่าๆเราจะกินข้าวแต่ก็เหลือเวลานิดนึงเดี๋ยวขอเคลียร์งาน อย่าบอกแฟนนะ <laughs> เดี๋ยวขอเคลียร์งานแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเรามากินข้าวเย็นกันค่ะ
On the highway. I took a
Well,
ไอทำงาน10 นาที แล้วก็พวกเราเล่นเกมไหม เล่นเกมอะไร 10 นาทีโอเคไหม baby
โอเค10 นาที sharp
10 นาที sharp เหรอ ไม่ใช่11 นาทีนะ
ไม่ใช่
10 นาที sharp โอเค วันนี้เราจะเล่นเกมนี้กันค่ะ Splendor Haven't played for too long. Forgot แล้ว how to play อะ
Who's winning?
I don't know. I have 5 6 7 8 9 10 11 12 12 คะแนน How many คะแนน do you have?
11.
11. But I never win this game though.
How many do you need?
I don't know. I forgot แล้วอะ
Oh, <laughs> 15.
Oh, so I need 50. I will try my best. I always try my best to play this game against you, but I never win.
It's a tough game.
Yeah, but I like it. So I'm buying this one. Currently I have 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 คะแนนแล้ว Am I winning?
Yeah, but it's still my turn one time because you started.
But I'm 15 คะแนนแล้วอ่ะ
Yeah. So I have another turn to make it 15 or higher.
So if you make it 15, we are even, and if you're higher than me, you win.
Yes. <laughs>
What about you let me win?
Yeah, should I? <laughs> All right.
What you gonna do, babe?
I'm gonna buy this one.
Okay. So how many คะแนน do you have?
So I have 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14. But
But wait, no, there's no but.
I get this one.
Fuck! Oh my god, oh my god.
3 points, 17.
That one second that you count 14, I thought I'm winning.
17.
I was aiming for the same one.
<laughs> I'm sorry.
I never win this game, Roy.
I'm sorry, but it was so close though.
But that's okay. I don't mind. I came really close. I'm really proud of myself.
<laughs>
More!
More?
More! More! เอาอีก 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 เล่นอีก <laughs> เล่นเกมเท่าไหร่ก็ไม่เคยชนะแฟนเลย แต่ตาก็ชอบเล่นนะคะ เพราะว่ามันสนุกดี คือหนึ่งมันได้ผ่อนคลายด้วย ถึงแม้บางเกมมันจะเครียดอย่างเกมนี้ที่ตาเล่นมันก็ค่อนข้างเครียด แต่ว่ามันแบบทำให้เราเป็นคนแบบไหวพริบเร็ว sharp คือในตาชอบมากก็คือแบบผ่อนคลายยังไงให้มีประโยชน์กับตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ checklist to do list ของเราก็คือ cross ครบทุกอัน
ถูกใจมากๆไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องครบนะคะดิฉันอาบน้ำเสร็จแล้วตอนนี้ขออนุญาตไปนอนไปเอกันนะคะบ๊ายบาย หวังว่าวิธีทำ to do list ของไอตาจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ
If you wanna be loved, just be yourself.
I'm going to get the white and green and red. Your turn.
Thanks.